สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของถ้าหัวใจกลับมาเต้นแล้วหลังจากที่หยุดเต้นไปเราจะต้องทำอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลในผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการกู้ชีพจนหัวใจเขากลับมาเต้นแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับ ซึ่งเนื้อหาอันนี้ก็ได้มาจากเป็น European นะครับ guideline ก็เป็นแนวทางการรักษาของทางด้านฝั่งยุโรปนะครับ ฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีทั้งประเทศที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะมีอังกฤษ เยอรมันนะครับ ฝรั่งเศส อิตาลี อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายประเทศเลยนะครับ ก็เขียนแนวทางขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแนวทางปี 2021 นะครับ ก็เวลาที่หัวใจหยุดเต้นนะครับ เราอาจจะพบได้จากทั้งสาเหตุโรคหัวใจและไม่ใช่โรคหัวใจนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการช่วยชีวิตเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือว่าเราต้องมีการดูแลต่อเนื่องนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะกดหน้าอกคนผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยกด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 แล้วหัวใจขึ้นมาแล้วเนี่ย คิดว่ารอดตายแล้วคำตอบคือไม่ใช่นะครับ เขามีปัญหาเยอะแยะเลยในช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องแล้วหาสาเหตุด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเราอาจจะยังรักษาสาเหตุไม่ได้นะครับ หรือดูแลต่อเนื่องไม่ดีเนี่ย เขามีโอกาสที่หัวใจจะหยุดเต้นซ้ำได้นะครับ แล้วก็ยิ่งทำให้อาการทางสมองหรืออวัยวะอื่นๆที่ขาดเลือดไปแย่ลงได้นะครับ โดยเวลาที่ผู้ป่วยเนี่ยสมมุติเราไปทำการกู้ชีพช่วยมาแล้วนะครับ แล้วผู้ป่วยเนี่ยมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ สิ่งที่คุณหมอในห้อง ICU นะครับ จะทำก็คือเขาจะดูเกี่ยวกับ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 คือการหายใจ 2 คือหัวใจ 3 คือเรื่องของไข้นะครับ การหายใจอย่างแรกเนี่ยเขาจะต้องดูเรื่องของออกซิเจนในเลือดใช่ไหมครับ โดยเราจะให้ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยสูงนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงประมาณ 94-98% ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงส่วนสำคัญของร่างกายได้ในช่วงที่ เขายังไม่รู้ตัวนะครับ เพิ่งหัวใจกลับมาเต้นนะครับ ต้องให้ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยดี เลือดจะได้ไปเลี้ยงอวัยวะ แล้วก็มีอากาศไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆนะครับ รวมทั้งมีการใส่ท่อช่วยหายใจไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราหัวใจหยุดเต้นไปเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับ หายใจเองไม่ได้ ต้องมีการใส่ท่อช่วยหายใจให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการติดตามค่าของการหายใจต่างๆนะครับ อย่างเช่นอาจจะเจาะเลือดไปดูว่าค่าออกซิเจนในเลือดหรือค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปรับเครื่องช่วยหายใจนะครับ อันนี้เป็นหลักๆในเรื่องของการหายใจ เรื่องของหัวใจนะครับ เราจะต้องมีการดูหัวใจนะครับ เช่นทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 12 ลีดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการแปะแปะแปะที่หน้าอก หลายคนเคยตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วนะครับ ก็คือจะแปะแปะแปะที่หน้าอก แล้วก็มีตัวหนีบที่แขนที่ขาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วัดเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจออกมา เพื่อช่วยในการวินิจฉัยภาวะหัวใจขาดเลือดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นหัวใจโตก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการเอ็กซเรย์หรือการเอ็กโคหัวใจ เพื่อดูว่าตอนนั้นเนี่ยหัวใจมีความผิดปกติอย่างไร เช่น อาจจะเป็นเยื่อหุ้มหัวใจนะครับ มีเลือดคั่งอยู่ หรือว่ามีลักษณะของหัวใจที่โตมาก หรือหัวใจไม่บีบตัวเลยนะครับ หรือบีบตัวน้อยมาก พวกนี้เนี่ยก็ทำให้เรา รู้ว่าหัวใจเป็นอย่างไร แล้วก็ปรับยาปรับการรักษาได้นะครับ อันที่3ก็คือเรื่องของไข้นะครับ คนที่หัวใจหยุดเต้นไปเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องระวังเรื่องไข้เลยนะครับ เพราะเวลาที่เรามีไข้เพิ่มขึ้นเนี่ย มีเช่นอุณหภูมิจาก 37 องศาเป็น 38 องศาเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของสมองเนี่ยมันมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเราควรจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่มีไข้นะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็จะรักษาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 32-36 องศาประมาณนี้นะครับ หรือว่าอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยก็คือในช่วงหลังหัวใจหยุดเต้น 3 วันเนี่ยจะต้องไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยเกิน 37.7 องศานะครับ ตรงนี้เราจะถือว่าโอเคเขาไม่มีไข้จะได้ไม่ได้เพิ่มการทำงานของสมองทำให้สมองแย่ลงได้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญก็คือ การหายใจหัวใจแล้วก็เรื่องของไข้นะครับ ต่อมาพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเบื้องต้นสิ่งเราต้องทำคือเราต้องไปดูก่อนว่าเขามีปัญหาจากหัวใจหรือไม่ใช่หัวใจนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่หัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลเนี่ยมักมาจากหัวใจเป็นหลักเลยนะครับ คุณหมอหัวใจเนี่ยอาจจะพิจารณาในการที่ไปตรวจทางเส้นเลือดหัวใจเพิ่มเติมนะครับ เช่นไปสวนหลอดเลือดไปดูว่ามีเส้นเลือดตีบไหมถ้าเขาทำได้นะครับ บางทีถ้าอาการไม่คงที่ก็อาจจะทำขั้นตอนนี้ไม่ได้ ถ้าพอทำได้เนี่ยเขาก็จะไปดูเส้นเลือดหัวใจนะครับ ว่ามีหัวใจตีบหรือไม่นะครับ มีริ่มเลือดอุดตันอยู่หรือเปล่าเขาก็จะไปทำการแก้ไขตรงนั้น เปิดทางให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทำตรงนั้นแล้วอ้าวปกติเข้าไปฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจแล้วปกติหมดเลยนะครับแสดงว่าเอ๊ะอาจจะไม่ใช่โรคหัวใจละเป็นโรคอย่างอื่นหรือเปล่านะครับเขาอาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมทางสมองนะครับ ผมก็เคยเจอผู้ป่วยหลายรายเลยที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยเพราะว่ามีเลือดออกในสมองนะครับ หรือว่ามีสมองขาดเลือดบริเวณกว้างทำให้สมองบวมมากเนี่ยก็จะหมดสติได้เลยนะครับ หรือรวมทั้งในช่องอกของเรานะครับ บางคนเนี่ยเป็นลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดรุนแรงนะครับทำให้หมดสติได้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะไปดูริ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดปอดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดในกรณีที่เราหาสาเหตุแล้วเอ๊ะไม่ใช่โรคหัวใจทำให้หัวใจหยุดเต้นนะครับ ก็จะไปหาสาเหตุของโรคในสมอง หรือโรคในช่องอกอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นไปนะครับ ถ้าเจอสาเหตุก็รักษา แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องมาดูผลเลือดอื่นๆมีเกลือแร่ผิดปกติหรือโรคอื่นๆที่เจอน้อยแล้วทำให้เขาหมดสติไปหรือเปล่าเช่นสารพิษหรือว่ายาบางชนิดนะครับอันนี้พวกนี้เราก็ต้องมาหานะครับ แล้วพอผู้ป่วยมาอยู่ใน ICU เนี่ยถามว่าเราทำอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ตามนี้เลยนะครับก็คือควบคุมอุณหภูมิที่ผมบอกนะครับก็คือไม่ให้เกิดไข้นะครับถ้ามีไข้เนี่ยต้องหาสาเหตุเลยว่าเอ๊ะเป็นโรคติดเชื้ออะไรหรือเปล่าก็ต้องมียาลดไข้ยาฆ่าเชื้อใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องดูค่าออกซิเจนในเลือดนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับประมาณ 94-98% นะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ต้องปกตินะครับระวังความดันต่ำมากๆเลยมีผู้ป่วยหลายรายที่หัวใจหยุดเต้นแล้วเนี่ยจะมีความดันต่ำอยู่ในภาวะช็อกด้วยเราก็ต้องให้ยาพวกเพิ่มความดันเพิ่มความบีบตัวของหัวใจนะครับไปช่วยให้ความดันเขาคงที่ให้การบีบตัวเขาดีขึ้นนะครับนะแล้วรวมทั้งน้ำตาลในเลือดนะครับบางคนเนี่ยพอหัวใจหยุดเต้นไปแล้วมีปัญหาน้ำตาลต่ำน้ำตาลสูงผิดปกติได้เราก็อาจจะมีการติดตามค่าน้ำตาลในเลือดไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับติดตามอุณหภูมิติดตามความดันต่อเนื่องนะครับอาจจะมีสายมีอะไรเต็มตัวไปหมดเลยเพื่อใช้วัดค่าต่างๆพวกนั้นที่สำคัญในการติดตามผู้ป่วยหลังหัวใจหยุดเต้นนะครับรวมทั้งดูว่ามีอาการชักด้วยหรือไม่นะครับบางครั้งอาจจะต้องมีการตรวจคลื่นสมองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมติเราดูทั้งหมดแล้วทำให้ผู้ป่วยอยู่ในภาวะที่คงที่เกลือแร่ปกติไม่มีภาวะชักนะครับแล้วก็รักษาสาเหตุได้เนี่ยที่เหลือคือรอดูว่าเขาจะฟื้นขนาดไหนนะครับ ดูต้องคอยติดตามเป็นวันๆไปนะครับแล้วก็อาจจะมีการประเมินบางอย่างที่พอจะบอกได้ว่า เขาแย่มากขนาดไหนนะครับเป็นการดูเรื่องของระบบประสาทนะครับซึ่งเราจะทำที่72ชั่วโมงนะครับในช่วงแรกเนี่ยอาจจะบอกได้ยากนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสิ่งที่ญาติเนี่ย ต้องการทราบมากๆเลยนะครับที่เวลาผมมีผู้ป่วยใน ICU เนี่ยญาติจะถามเลยครับ ส่วนใหญ่เลยจะถามเลยจะตื่นไหมหมอนะครับเขาจะถามอย่างนี้เลยว่าผู้ป่วยเนี่ยจะตื่นไหมบางคนก็ถามว่าเขาจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมไหมเนี่ยเขาเดิมเขาทำงานนะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาทุกคนเนี่ยต้องพึ่งเขานะครับเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเขาจะกลับมาเดินมาทำงานได้ไหม หรือเขาจะพูดได้ไหมนะครับตรงนี้ จริงๆแล้วหมอเนี่ยอาจจะบอกยากในช่วงแรกนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยอาการเขาอาจจะไม่ตอบสนองอะไรเลยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าโคม่านะครับตรงนี้เนี่ยการที่จะบอกได้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะประเมินที่72ชั่วโมงนะครับประเมินที่72ชั่วโมงถ้าเกิดว่าที่72ชั่วโมงนั้นเนี่ยการตอบสนองของกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยไม่ดีนะครับการที่ตอบสนองของกล้ามเนื้อไม่ดีหมายความว่าสมมติหมอไปข้างเตียงเขาเนี่ยแล้วไป เรียกสมมติเขาชื่อ คุณสมชายนะครับหมอเรียกคุณสมชายคุณสมชายเนี่ยไม่มีการตอบสนองของกล้ามเนื้อหรือหมออาจจะกระตุ้นทำให้เขาอาจจะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะครับเช่นอาจจะกดที่บริเวณปลายเล็บนะครับหรือกดบริเวณเบ้าตาอย่างเงี้ยนะครับให้เขาเกิดความเจ็บปวดถ้าเป็นคนปกติเนี่ยจะต้องมีการขยับตัวขยับแขนขามาปัดหรือแบบตื่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาตอบสนองเช่นนิ่งมาเลยไม่มีการขยับเลยนะครับหรือตอบสนองโดยการบิดแขนนะครับบิดแขนข้างลำตัวเอาภาพที่ผมให้ดูภาพนี้นะครับเป็นบิดล่างขวาตรงนี้นะบิดแขน เนบลำตัวนะครับแล้วขาเหยียบนะครับหรือว่าเขาตอบสนองเป็นงอแขนอย่างเงี้ยไอการตอบสนองแบบนี้มันเป็นการตอบสนองที่ไม่ดีนะครับไม่ดีหมายความว่าเขายังไม่รู้ตัวเขาไม่สามารถเอามือมาปัดต่อสิ่งที่หมอกำลังกดบริเวณเบ้าตาได้นะครับหรือว่าขยับตัวหนีความเจ็บปวดไม่ได้อย่างเงี้ย ถ้ามีอาการแบบงอแขนหรือเหยียดแขนนะครับอันนี้ไม่ดีมากๆเลย ร่วมกับ เจอร่วมกับเช่นม่านตานะครับรูม่านตาเนี่ยไม่ตอบสนองต่อแสงนะครับอันนี้ถ้าเกิดเจอแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่พยากรณ์ได้ว่าไม่ดีเลยนะครับหรือว่าเขาอาจจะมีการไปตรวจ คลื่นสมองแล้วพบว่ายังมีคลื่นชักอยู่แบบรุนแรงนะครับอันนี้ก็ไม่ดีนะครับหรือว่ามีการเจาะเลือดดูสารบางอย่างนะครับถ้าเกิดว่าค่าตัวนี้สูงก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับหรือว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะชักกระตุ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 กตลอดเลยอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะในช่วง24ชั่วโมงแรกเนี่ยของการที่เขาหัวใจหยุดเต้นมาเนี่ยเขากระตุกกระตุกเนี่ยไม่ดีนะครับ หรือว่าไปทำเอ็กซเรย์สมองนะครับอาจจะทำ CT MRI สมองแล้วพบว่าโอ้โหสมองเสียหายมากบวมไปหมดนะครับมีความการบาดเจ็บที่รุนแรงในสมองนะซึ่งคุณหมอจะดูหลายๆอย่างประเมินร่วมกันนะครับร่วมกับการที่เขาไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อได้ตอบสนองต่อความเจ็บปวดอย่างเงี้ยนะครับที่ผมว่าไปเขาจะงอแขนเหยียดแขนอย่างเงี้ยถ้าคุณหมอดูแล้วโอ้มีหลายๆอย่างเลยร่วมกับแบบนี้เนี่ย พวกนี้พยากรณ์โรคไม่ดีมากๆเลยหมายความว่าเขาอาจจะอยู่ในภาวะโคม่าแบบนี้ตลอดไปอาจจะไม่ตื่นขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราพอบอกญาติได้ว่าเขาดูไม่ดีนะก็จะได้ทำให้พอจะคุยกับครอบครัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอาการแบบที่ว่ามาเนี่ยเขาสมมติเขาตื่นลืมตาเลยนะเขาสามารถพูดตอบสนองกับหมอได้เนี่ยอันเนี้ยหรือทำตามสั่งเช่นให้ชู2นิ้วชูได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นพยากรณ์โรคที่ดีนะครับแสดงว่าเขาฟื้นจากภาวะโคม่ามาได้อันนี้ก็น่าจะถอดท่อช่วยหายใจได้แล้วก็สามารถไปรักษาสาเหตุของโรคนะครับแล้วก็กลับบ้าน อาจจะไปใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงของเดิมนะครับครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ